ดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
ครับพี่น้อง ชมเด้อ ชมคลองน้ำ นี่ละคลองน้ำที่บ้านอีสานบ้านเฮาพอได้อยู่ได้กินกับน้ำอันนี้ละ เพราะว่าสูบน้ำจากลำห้วยหลวงขึ้นมาเฮ็ดนาปังพุ้นนะพี่น้อง น้ำแห้งแห้ง ถ้าบ่มีตัวนี้ บ้านเฮาก็อึดก็อยาก เพราะว่ามันได้เฮ็ดนาสองเทื่อ ก็เลยได้ ก็มีพออยู่พอกินกันย้อนคลองน้ำตัวนี้แหละครับพี่น้อง นี่ละคลองน้ำขึ้นมาจากลำห้วยหลวง ไปไกลเด้พี่น้อง ไปจนว่าพุ้นละ ประมาณ 1,000 กว่าไร่ครับ คลองน้ำตัวที่จะใช้งานได้ประมาณ 1,000 กว่าไร่พุ้นนะพี่น้อง เพิ่นไหล สิเอาไปข้างใดก็แยก พี่น้อง แยกเอา พุ้นนะ เฮาอยากไปทางใด ได้เบิด นะครับ พี่น้อง ที่นาปังเขาเจ้าก็ใช้น้ำตัวเดียวนี่แหละ ตัวนี้แหละเป็นหลักใหญ่ เฮ็ดให้บ้านเมืองเฮามีอยู่มีกินกันย้อนคลองน้ำตัวนี้แหละพี่น้อง อยู่ไสกับฝรั่งฝั่งโขงมาหาถ่าย อยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็น อยากให้ธรรมชาติของบ้านเฮา ให้พ่อแม่พี่น้องเห็นนำกัน ไปละพุ้นเด้อ ไปไกลๆ พุ้นนี่พี่น้อง บ่ไปไกลๆ เด้ พุ้น สุดสายตาพี่น้อง เพิ่นไป พุ้นน่ะ ชมเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ ทิวทัศน์งามงามพี่น้อง อีสานบ้านเฮา แต่ว่าบ่งามเด้อพี่น้อง ธรรมชาติ อันนี้มันมีแต่ของธรรมชาติทั้งนั้นล่ะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ